ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปนะคะ Glasstech ประเทศไทยจำกัดค่ะ เราจะไปติดฟิล์ม ค่ะตอนนี้คือแบบรู้สึกร้อนมากนะคะ เพราะว่า Mitsubishi Mirage นะคะ คือเป็นบานเปื่อยอะน้องน่ารักมากๆนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปกันค่ะ แล้วก็แดดจ้ามากๆ เนี่ยร้อนมาก รู้สึกแบบ โอ๊ยไม่ไหวแล้วนะคะ ต้องไปติดฟิล์มแล้วนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าที่บริษัท Glasstech เนี่ยมีห้องติดฟิล์มแบบไหนเนาะ เพราะว่าเห็นดูตามเพจ Facebook หรือว่าตามทุกช่องทางของ Glasstech เนี่ยเขาบอกนะคะว่าเขาอ่ะมีมาตรฐานในเรื่องของการติดฟิล์มกรองแสงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของช่างอุปกรณ์ แล้วก็ฟิล์มชั้นนำที่เขานำมาให้นะคะ เราได้เลือกติดตั้งนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะนุ่นก็เลือกเป็นฟิล์มของ Hi-Kool นะคะ รุ่นนี้คือแบบเขาเปิดตัวรู้สึกว่าเปิดตัวเมื่อปีใหม่นะคะใช่ไหมสิ้นปีเออนั่นแหละแล้วก็ได้มีโอกาสไปมอเตอร์เอ็กซ์โปนะคะ ก็เห็นน้องแบบ น้องติดนะคะ รถคันอื่นมินิของที่เขาโชว์นะคะ ที่งานเห็นเขาติดแล้วแบบเฮ้ยทำไมมันสวยอย่างเงี้ยก็เลยแบบเอ้ยที่บ้านอะ คือออกรถใหม่พอดีป้ายแดงก็เลยแบบเฮ้ยแนะนำให้ที่บ้านมาติดที่นี่แล้วก็วันนี้ก็ถือโอกาสนะคะ อาสานำรถมาติดนั่นเองนะคะ วันนี้ก็ใครที่อยากดูแบบรีวิวจริง ๆนะคะ วันนี้ก็ได้ดูรีวิวแบบจัดเต็มแล้วก็เรียวที่สุดนะคะ เพราะว่าเราขับรถไปนะคะ ตอนนี้นะคะนะคะนุ่นก็ขับรถไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ ก็ช้าๆใครวิ่งตามหลังนะคะ ก็แซงไปได้เลยนะ
ตอนนี้นะคะเราก็ใกล้จะถึงแล้วเนาะ ตอนนี้เราอยู่เส้นรามอินทราแล้วนะคะไปพูดคุยหรือว่าปรึกษานะคะ ข้อมูลกับพนักงานของเราได้เลย บอกได้เลยว่าพนักงานของเราเนี่ยเขาได้มีความรู้นะคะ แล้วก็ได้รับการอบรมนะคะ product ทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นฟิล์มกรองแสงหรือว่ากระจกรถยนต์นะคะ เขาให้ความรู้นะคะ แล้วก็แนะนำบริการแนะนำ product ของเราได้ดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเคลียร์มากๆเหมือนคุยกับเพื่อนนะคะ บอกได้เลยนะคะ
นะคะใกล้จะถึงแล้ว ตอนนี้อยู่ซอยไมยราบแล้วทุกคนนะคะ ใครที่มานะคะกรุณามองซอย ป้ายซอย <laughs> ซอยจะเหนอทำไมเนี่ย มองไป
ซอยนะคะ อย่าขับเลยป้ายซอย สิบสอง นะคะ พอมาถึงป้ายซอย สิบสอง นะคะ ให้เลี้ยวเข้าไปนะคะศูนย์บริการนะคะ จะอยู่ข้างในพนักงานเขาจะย้ำให้เราอยู่แล้วเนาะ
ตอนนี้เราเข้าซอยแล้วนะคะ นี่เลยพอมาถึงข้างในซอย สิบสอง แล้วนะคะ เราก็เลี้ยวขวาป้ายแรกเลยนะคะ จะมีป้ายเด่นๆเลยคำว่า Glasstech นะคะ ปึ๊บ โอเค เรามาถึงแล้ว เดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่านะคะสำหรับการติดฟิล์มกรองแสง Super Hi-Kool Beyond Ceramic นะคะว่าความแตกต่างนะคะ มันจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ ใครที่อยากรู้รอติดตามนะคะ เอาละค่ะน้องก็จะเป็นกระจกแบบบานเปลือยนะคะ มองทะลุปโป่งถึงด้านในเลยนะคะ นี่เลยนะ <laughs> เห็นไหมคะมันก็จะเห็นแบบว่าห้องโดยสารด้านในแล้วก็มองทะลุมาถึงฝั่งนี้เลยนะคะ เพราะว่าน้องยังไม่ได้ติดฟิล์มเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าตอนที่นุ่นโผล่ตอนที่ติดฟิล์มแล้วนะคะ จะมองเห็นกันแบบนี้ไหมนะคะ ไปดูกันเลย ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในห้องติดตั้งฟิล์มกรองแสงของ glasstech นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะใหญ่โตมากๆนะคะ แล้วก็ไฟคือสว่างมากๆ เป็นห้องปรับอากาศนะคะ แล้วก็ปลอดฝุ่นนะคะ ได้มาตรฐานมากๆ และที่สำคัญตอนนี้เลยด้านหลังนี้ ช่างเขากำลังติดตั้งฟิล์มกรองแสงบานหน้าอยู่นะคะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ Mitsubishi Mirage ป้ายแดงนะคะ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Super Hi-Kool Beyond Ceramic นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้อแตกต่างจากช่วงแรกที่นุ่นรีวิวให้ดูนะคะ ตอนบานเปลือยตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามมาก ชอบมาก เดี๋ยวให้ดูที่รถกันค่ะ นี่เลยนะคะ บานหน้านะคะ นุ่นเลือกเป็นนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคะ มองจากด้านนอกไม่เห็นเลยนะคะ ขับตอนกลางคืนไม่ลำบากแน่นอนนะคะ แล้วก็สำหรับบานข้าง บานข้าง คุณลูกค้ามาส่อง ส่องดูใกล้ๆ ทุกคนมาส่องดูใกล้ๆสิคะ ไม่เห็นอะไรเลยอะ่ะ แต่บอกว่าข้างในมีเซอร์ไพรส์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะสำหรับบานข้างติด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้โห บอกได้เลยว่าเดี๋ยวปิดประตูให้ดูนะคะ ปึ๊บ เห็นไหมคะ ข้างในคือแบบสว่างมากนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้คือเพิ่งติดเสร็จใหม่ๆเลยนะคะ ดูจากฝีมือนะคะ เนียบมากๆ ถูกใจมากๆเลยค่ะทุกคน สำหรับตัว Super Hi-Kool Beyond Ceramic เดี๋ยวเราไปคุยกันข้างนอกดีกว่านะคะ สำหรับ Super Hi-Kool Beyond Ceramic ตัวนี้นะคะ ก็สามารถป้องกันรังสี IR นะคะ ได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็สามารถป้องกันรังสี ยู วี ได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน บอกได้เลยว่า รังสี IR เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่มีฟิล์มรุ่นไหนเทียบเท่าได้แล้วนะคะ บอกได้เลยว่า Beyond ก็คือเหนือกว่าจริงๆนะคะสำหรับ Super Hi-Kool Beyond Ceramic นะคะ แล้วก็สีฟิล์มเขาสวยงามมากๆเลย ใครนะคะที่สนใจที่จะติดฟิล์มกรองแสง Super Hi-Kool Beyond Ceramic นะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่บริษัท Glasstech ประเทศไทยจำกัดนะคะ ที่เขามี พนักงานนะคะ หรือว่าช่างติดตั้งฟิล์มกรองแสงแบบเชี่ยวชาญมากๆนะคะ มีประสบการณ์มาอย่างยาวนานถึง สามสิบสี่ ปีเลยนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อนะคะ หลายช่องทางมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง call center นะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม สี่ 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 ว่า inbox มาที่ Facebook ของเราได้เลยนะคะ glasstech Automotive แล้วก็ฝากช่องทางติดตามของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารหรือว่ารีวิวนะคะ ก็จะมีช่องทาง TikTok นะคะ พิมพ์คำว่า at glasstech Thailand นะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube at glasstech Thailand เช่นเดียวกันนะคะ ฝากติดตามแล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะคะ